สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับช่วงห้องเรียนออนแอร์กับวิชาเคมีนะครับวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พบกันนะครับแล้วก็ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พร้อมพงศ์ เพียรพินิจธรรมนะครับจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้เราจะมาสรุปนะครับว่าในระยะเวลาที่เรา อยู่ด้วยกันมาเรียนกันมาเนี่ยเรา เรียนเรื่องอะไรกันมาบ้างนะครับแล้วก็ประเด็นหลักๆที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องใช้ นะครับในเนื้อหาวิชาเคมีเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างผมจะพูดเป็นประเด็นออกมาแล้วก็จะเชื่อมโยงว่าเอ้ยเราเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วเวลาไปใช้งานเนี่ยมันต่อเนื่องเชื่อมต่อถึงกันยังไงนะครับถ้าจำได้ตอนที่เรียนกับผมตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราเรียนเริ่มต้นด้วยเรื่องของโครงสร้างอะตอมถูกไหมครับเรา พยายามจะเข้าใจธรรมชาติพยายามจะควบคุมธรรมชาติพยายามจะออกแบบแล้วใช้ประโยชน์จากธรรมชาติดังนั้นเริ่มแรกเราก็เลยพยายามจะเข้าใจมันก่อนจากจุดที่เล็กที่สุดก็คือไปเข้าใจจากองค์ประกอบของสสารว่าสสารนั้นประกอบขึ้นจากอะไรและไอ้องค์ประกอบเล็กๆเหล่านั้นเนี่ย มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างมีสมบัติอย่างไรเมื่อเราเข้าใจจุดเล็กๆแล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะไปเข้าใจสิ่งที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ควบคุมมันได้ในท้ายที่สุดนะครับโครงสร้างอะตอมเนี่ย เริ่มตั้งแต่ดาลตันถูกไหมครับถ้าจำได้ดาลตันเป็นทรงกลมแบ่งแยกไม่ได้นะครับแล้วก็มีโครงสร้างอะตอมหลากหลายแบบพัฒนาขึ้นมาคอนเซปต์ของการศึกษาโครงสร้างอะตอมคือตีให้แตก ดูว่ามีเศษอะไรเป็นองค์ประกอบ นะเป็นสิ่งที่ใช้กันมาในทุกๆการศึกษาเลยทำให้มันเละแล้วก็ดูว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างแล้วก็เอามาประกอบกับเป็นจิ๊กซอว์เป็นเรื่องราวทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าการต่อกลับเนี่ยมันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับดอลตันเชื่อว่าตีให้แตกไม่ได้ ทอมสันก็เลยตีมันให้แตกแล้วก็พบว่ามีโปรตอน กับมีอิเล็กตรอนถูกครับมีโปรตอนมีอิเล็กตรอนมีนิวตรอนนะครับก็ค้นพบแล้วก็ เป็นโครงสร้างอะตอมแบบทอมสันขึ้นมานะครับการตีให้แตกของทอมสันคือใช้หลอดรังสี แคโทดนะครับทำให้มันแตกออกนะครับหลังจากนั้นก็มีรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับรัตเทอร์ฟอร์ดก็มาเสนอว่าโครงสร้างข้างในควรจะเป็นยังไงโดยการยิงผ่านแผ่นทองคำนะครับแล้วก็ดูการสะท้อนกลับของรังสีของอนุภาคอัลฟาแล้วสุดท้ายก็ได้โครงสร้างอะตอมแบบรัตเทอร์ฟอร์ดขึ้นมา สุดท้ายก็พัฒนาไปเป็นโครงสร้างอะตอมแบบบอร์โดยการดูการเรืองแสงของอะตอมแล้วก็เสนอว่าบอร์ควรจะมีโครงสร้างเนี่ยอะตอมควรจะมีการจัดเรียงอย่างไรสุดท้ายแล้วเรารู้ว่านิวเคลียสประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนะครับอันนี้คือจากรัตเทอร์ฟอร์ดเนาะพอเป็นบอร์เขาบอกว่าอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆเนี่ยไม่ได้วิ่งอยู่เป็นวงเดียววิ่งมั่วซั่วแต่วิ่งอยู่เป็นชั้นๆเหมือนกับระบบสุริยะนะครับวิ่งอยู่เป็นชั้นๆซึ่งในภายหลังนะครับก็เป็นโมเดลที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้คือเป็นโครงสร้างอะตอมแบบกลุ่มหมอกโครงสร้างอิเล็กตรอนแบบกลุ่มหมอกก็คืออิเล็กตรอนจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ประจำที่หรืออยู่ประจำชั้นที่ใดที่หนึ่งแน่นอนแต่วิ่งมั่วๆซั่วๆไป แล้วสิ่งที่เราสามารถทำนายได้ก็เป็นเพียงความน่าจะเป็นที่จะเจออิเล็กตรอนในอาณาบริเวณใดอาณาบริเวณหนึ่งหรือที่เราเรียกว่าออร์บิทัลนะครับอาณาบริเวณที่มีโอกาสจะพบอิเล็กตรอนหรือออร์บิทัลนั่นเอง ออร์บิทัลก็มีรูปร่างต่างๆเป็น SPDF ถูกไหมครับมีระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราพวกนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปนะครับ อะตอมเหล่านี้ มันอยู่เดี่ยวๆแล้วมันจะไม่เสถียรนะครับการที่อะตอมจะเสถียรได้ก็คือรวมกลุ่มกัน เมื่อรวมกลุ่มกันมาใช้บางอย่างร่วมกันมันก็จะทำให้พลังงานรวมของระบบลดลงนะครับการที่โมเลกุลมาอะตอมมารวมกลุ่มกันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโมเลกุลนะอะตอมมารวมกลุ่มกันกลายเป็นกลุ่มอะตอมที่เสถียรแล้วเขาเรียกว่าเป็นโมเลกุลนะครับทีนี้การที่อะตอมมารวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับมันก็รวมกลุ่มกันได้หลายวิธีนะครับสิ่งที่มายึดเหนี่ยวให้อะตอมรวมกลุ่มกันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพันธะเคมีเป็นพันธะเคมี ถ้าหากเรารวมกลุ่มกันนะครับได้เสถียรเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับเราเรียกมันว่าเป็นโมเลกุลนะครับแต่ถ้าเกิดมันต่อกันเป็นปื้นใหญ่ๆเราก็เรียกมันเป็นโมเลกุลไม่ได้ก็เลยทำให้เกิดพันธะเคมี3ชนิดขึ้นมานะครับก็คือพันธะโลหะพันธะไอออนิกแล้วก็พันธะโคเวเลนต์การที่จะบอกว่าเกิดเป็นพันธะแบบใดขึ้นอยู่กับว่าอะตอม2ตัวที่มารวมกันกลายเป็นกลุ่มอะตอมนั้นเนี่ย มีสมบัติเหมือนหรือต่างกันอย่างไรสมบัติที่ใช้ในการวิเคราะห์ก็คือ EN หรืออิเล็กตรอนหรือ electronegativity นะครับความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเอง หากมี EN สูงทั้งคู่ก็จะเกิดพันธะโคเวเลนต์ EN ต่ำทั้งคู่ก็จะเกิดพันธะโลหะ ถ้าหาก EN ตัวหนึ่งสูง EN ตัวหนึ่งต่ำก็จะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก ครับสารประกอบไอออนิกเราก็ได้เรียนรู้ว่าเขียนสูตรสารประกอบอย่างไร นะครับมีสมบัติของสารประกอบไอออนิกเนี่ยเป็นอย่างไรนำไฟฟ้าตอนที่เป็นของเหลวก็เป็นสารละลายตอนของแข็งไม่นำไฟฟ้าแข็งแต่เปราะนะครับในขณะที่โลหะก็มีสมบัติที่นำไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นในสถานะของเหลวหรือในสถานะของแข็งแล้วก็แข็งแต่ยืดหยุ่นเพราะเนื่องจากว่าโมเลกุลอนุภาคเนี่ยเมื่อเกิดการขยับแล้วเนี่ยไม่เกิดแรงผลักต่างจากสารประกอบไอออนิกซึ่งถ้าเกิดมีการขยับ ของชั้นแล้วเนี่ยบวกกับลบที่เคยดูดกันมันจะกลายเป็นบวกเจอบวกแล้วก็ลบเจอลบแล้วก็จะเกิดการแตกเปราะออกนะครับส่วนสารโคเวเลนต์ก็คือ เกิดจากการที่อะตอม2ตัวที่มี EN สูงทั้งคู่มาจับตัวกันกลายเป็นกลุ่มโมเลกุลขึ้นมาในตอนท้ายของพันธะเคมีเนี่ยเราก็โฟกัสกันที่เรื่องของพันธะโคเวเลนต์นะครับมันเป็นโมเลกุลเดี่ยวๆเดี่ยวๆโมเลกุลเดี่ยวๆเหล่านี้ก็สามารถจะจับตัวเรียงกันกลายเป็นรูปร่างต่างๆได้แล้วก็เรียนกันเรื่องของรูปร่างโมเลกุลนะครับก็มีทั้งแบบเส้นตรงสามเหลี่ยมมุมงอสามเหลี่ยมแบนราบนะครับปริมิตฐาน สามเหลี่ยมถูกไหมครับ เป็นทรงเหลี่ยม8หน้าปริมิตฐานสี่เหลี่ยม T shape seesaw นะครับก็รวมถึง สี่เหลี่ยมแบนราบนะครับมีหลากหลายโครงสร้างที่เราเรียนไปโครงสร้างเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์ในการที่ เวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเราสามารถจะใช้ทำนายได้ว่าปฏิกิริยาจะเกิดที่ด้านใดหรือตำแหน่งใดของรูปร่างของโมเลกุลนั้นคือใช้โมเลกุลรูปร่างโมเลกุลในการพยากรณ์การเกิดปฏิกิริยาได้นะครับส่วนนี้มีอะตอมอยู่เยอะมันไม่น่าที่จะเข้าชนในตำแหน่งนี้ก็เปลี่ยนไปเข้าชนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับโดยพิจารณาจากรูปร่างรวมทั้งรูปร่างโมเลกุลยังสะท้อนไปถึงความมีขั้วของโมเลกุลด้วยนะครับความมีขั้วเกิดจากผลต่าง EN ของโมเลกุลนะครับถ้ามีผลต่าง EN ของอะตอมในโมเลกุลสูงก็จะเป็นโมเลกุลมีขั้วมากนะผลต่าง EN ใน อะตอมมีค่าไม่มากคือ EN พอๆกันโมเลกุลก็จะมีขั้วน้อยนะครับซึ่งเอารูปร่างโมเลกุลเนี่ยมาเกี่ยวโยงด้วยขั้วนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับสารที่มีขั้วพอๆกันก็จะมักจะรวมกันได้ดีสารที่มีขั้วต่างกันมักจะรวมกันอยู่ไม่ได้นะครับก็จะเป็นคำที่เราน่าจะเคยได้ยินคำว่า like dissolve like ก็คือของที่เหมือนกันก็จะอยู่รวมกันนะครับซึ่งมันเอาไปใช้พยากรณ์ว่า สารใดละลายในสารใดได้ดี อย่างน้ำเนี่ยน้ำเป็นสารมีขั้ว นะครับน้ำเป็นสารมีขั้วนะครับเพราะมีรูปร่างเป็นมุมงอออกซิเจนมี EN สูงไฮโดรเจนมี EN ต่ำนะครับก็มักจะละลายสารที่มีขั้วสูงๆได้ดีตัวอย่างเช่นก็จะละลายเอทานอลได้ดีละลายแอลกอฮอล์ต่างๆได้ดี นะครับละลายในสารที่มีขั้วด้วยกันได้ดีแต่แก๊สตัวอย่างเช่นออกซิเจนหรือคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารไม่มีขั้วก็จะละลายในน้ำได้น้อย นะในน้ำก็จะมีแก๊สละลายอยู่ได้น้อยเพราะว่าเป็นสารไม่มีขั้วกับสารมีขั้วอยู่ด้วยกัน นะครับถัดจากเรื่องพันธะเคมีเนี่ยเราก็คุยกันเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับเราอยากจะรู้ว่าสารเนี่ยทำปฏิกิริยากันมีอัตราส่วนในการทำปฏิกิริยากันอย่างไรนะครับเราเริ่มจากรู้จักโมนะครับว่าโมคืออะไรนะครับโมคือหน่วยนับจำนวนนะครับสารเคมีทำปฏิกิริยากันด้วยจำนวนไม่ได้ด้วยน้ำหนักหรือด้วยปริมาตรทำปฏิกิริยากันด้วยจำนวนดังนั้นเราก็จะต้องทำการคำนวณทุกอย่างให้อยู่ในหน่วยโมเสียก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดูการเกิดปฏิกิริยากันนะครับมีการพูดถึงเรื่องของ ความเข้มข้นนะเพราะว่าปกติแล้วเราจะเตรียมสารให้อยู่ในรูปของสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายแล้วมันเทผสมกันนะครับอันนี้ในระดับที่พวกเราเรียนกันก็คือเป็นสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายมาเทผสมกันดังนั้นก็รู้จักความเข้มข้นในหน่วยต่างๆเปอร์เซ็นต์ ppm ppb ppt นะครับโมลาโมแลลเศษส่วนโมลเป็นต้นนะครับแล้วก็รู้จักสมการเคมีนะครับสมการเคมีก็เป็นตัวบอกว่าสารใดเป็นสารตั้งต้นทำปฏิกิริยากันด้วยอัตราส่วนเท่าใดแล้วเกิดเป็นผลิตภัณฑ์มีอัตราส่วนของสารผลิตภัณฑ์เท่าใดนะครับรู้จักสารกำหนดปริมาณหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า limiting agent นะครับรู้จักร้อยละผลได้ร้อยละผลได้ว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นจริงๆเท่าไหร่คาดหวังเท่าไหร่คือผลได้ทางทฤษฎีเป็นเท่าไหร่เกิดขึ้นจริงเป็นเท่าไหร่ นะครับก็ทำให้เราสามารถจะ ทำนายหรือพยากรณ์ได้ว่าหากคุณอยากจะผลิตสารตัวหนึ่งคุณต้องซื้อสารตั้งต้นเท่าไหร่ ทำยังไงถึงจะคุ้มทุนถึงจะได้สารผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่คุณอยากได้นะครับท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องของแก๊สนะครับ เรื่องของแก๊สเนี่ยเราเอา แก๊สเนี่ยเป็นสถานะหนึ่งใน3สถานะของแข็งของเหลวแก๊สนะครับโดยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเป็นตัวกำหนดสถานะแก๊สเนี่ยเป็นสถานะที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคต่ำที่สุดนะครับทำให้มีรูปร่างไม่คงที่นะครับมีปริมาตรเปลี่ยนแปลงตามภาชนะบรรจุนะครับมีสมบัติต่างๆมากมายเป็นไปตามกฎของบอยส์กฎของชาลส์นะครับกฎรวมแก๊สกฎแก๊สอุดมคตินะครับแล้วท้ายที่สุดของเรื่องแก๊สเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องของการแพร่ผ่านนะครับคือการที่แก๊สเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งมีความสัมพันธ์กับมวลโมเลกุลโมเลกุลขนาดใหญ่เคลื่อนที่ช้าโมเลกุลขนาดเล็กเคลื่อนที่เร็วแล้วก็สามารถใช้ในการทำนายได้ว่าหากมีแก๊ส2ชนิด รั่วออกจากภาชนะแก๊สชนิดใดจะรั่วออกหมดก่อนหรือรั่วช้ารั่วเร็วเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของส่วนที่ผมรับผิดชอบก็คิดว่าคงมีสรุปเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ครับ